นิยายเสียง แนวแฟนตาซี เรื่อง มณีหิมพานต์ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่10 ตอน เดินทางเข้าป่าหาการบูร อะไรนะ กระบูรหายเข้าไปในป่า เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย ฉันจะเป็นลม แก้วรัตดาตกใจจนเป็นลม เมื่อรู้ว่าลูกสาวหายเข้าไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย รัชนีเข้ามาประคองด้วยความเป็นห่วง คุณแก้วรัตดาเป็นยังไงบ้างคะ หน้าซีด ตัวเย็นชืดเลย รัต หายาดมให้ป้าด้วยลูก ได้ค่ะคุณป้า พนารัตน์ควานมือลงไปในกระเป๋า แล้วหยิบยาดมหลอดเล็กๆขึ้นมา แล้วนำมารอใต้จมูกแก้วรัตดา ที่ใบหน้าซีดจนขาว ลูกพ่อหายไปในป่าลึกอย่างนั้น จะเป็นยังไงบ้างนะ ช่วยลูกผมด้วยเถอะครับ ณรงค์มีอาการหน้ามืด ราวกับจะเป็นลมอีกคน กนกพรแกล้งทำความดีให้คนอื่นเห็น จึงจับแขนหนุ่มใหญ่ไว้ แล้วประคองให้นั่งลงกับเก้าอี้คุณพ่อ นั่งตรงนี้ก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวจะล้มลงไป คุณโยธินขา มาดูแลคุณพ่อด้วยค่ะ ครับครับ คุณอาครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมคิดว่าคนดีๆอย่างคุณการบูรคงไม่เป็นอะไร ผมจะช่วยออกตามหาครับ ขอบใจมากนะโยธิน โอ้ย ผมจะเป็นลม ห่วงใยการบูรเหลือเกิน ไม่รู้ว่าป่านี้จะเป็นยังไงบ้าง ณรงค์ยังคงเป็นห่วงบุตรสาว จนนั่งอยู่กับที่ไม่ได้ ทำท่าจะลุกขึ้น แต่ก็เซ ถ้าหากโยธินไม่จับแขนไว้ เขาคงล้มลงไปกองกับพื้น นาฏเห็นอาการของณรงค์แล้ว สงสารเพื่อนจับใจ อยากช่วยหายจากความทุกข์ ผมขอโทษจริงๆ ไม่น่าพาพวกคุณมาที่นี่เลย ผมรู้สึกผิดมาก อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ ฉันขออย่างเดียว ให้ลูกปลอดภัย เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยคุ้มครองกระบูรด้วยเถิดค่ะ แก้วรัตดายกมือไหว้ท่วมหัว ขอให้ลูกสาวปลอดภัย แต่กนกพรกลับแช่งให้มีอันเป็นไป สีหน้าของหญิงสาวแสดงอาการสะใจ แต่ไม่รอดพ้นจากสายตาของพนารัตน์ที่หันมาเห็นพอดี เธออยากพูดแรงๆ แต่ก็เก็บความรู้สึกดังกล่าวเอาไว้ ใหญ่โรคจิตเห็นคนอื่นได้รับความเดือดร้อนแล้วมีความสุข อย่าหวังเลยว่าชีวิตนี้ แกจะผ่านพบกับความสุข เหมือนคนอื่นเขา พนารัตน์เก็บความไม่พอใจเอาไว้ และดูแลแก้วรัตดาอย่างใกล้ชิด รัชนีเข้ามานั่งใกล้ๆ คอยปลอบใจ ไม่ให้แก้วรัตดาคิดมาก ผมจะจัดกำลังคนออกตามหาหนูการบูร คุณพ่อครับ ในป่าน่ากลัวมาก และต้นไม้ก็รก เข้าไปแล้วหาทางกลับออกมาจะยากมาก เราอาจจะหลงได้นะครับ นาตบบ่าเขาเบาๆ พ่อจะให้พรานพงเขาเป็นผู้ชำนาญป่าแถบนี้เป็นผู้นำทาง ไปพรุ่งนี้เลยเหรอคะคุณลุงขา กนกพรอยากรู้ว่าทีมผู้ชำนาญป่าจะออกตามหาการบูรเร็วแค่ไหน ถ้าการบูรมีชีวิตอยู่ จะต้องเผชิญกับความน่ากลัวในป่า หรือถูกสัตว์ร้ายกัดกินเป็นอาหาร เรื่องเร่งด่วนอย่างนี้ ช้าไม่ได้หรอก ลุงจะให้ทีมออกตามหาหนูการบูรในคืนนี้เลย แล้วเข้าไปสมทบกับธีรา โยธินช่วยหน่อยนะ พ่ออยากรู้ว่าธีราอยู่ส่วนไหนของป่า โยธินตกใจ ไม่คิดว่าการออกค้นหาการบูรจะรวดเร็วขนาดนี้ เขาเพิ่งกลับออกมาจากป่า เมื่อยล้าไปทั้งตัว อยากพักผ่อน แต่ก็ต้องออกตามหาหญิงสาว ในเมื่อไม่มีทางเลือก เขาจำใจที่จะออกตามหาเธอ ได้ครับ ผมสบายอยู่แล้ว แต่นกไม่ไหวนะคะ ปวดขามากค่ะ นกกับรัฐไม่ต้องไปหรอก รออยู่ที่นี่แหละ นาดให้สองสาวรออยู่ที่บ้าน เพราะรู้ว่าเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง เข้าป่าทั้งวัน ค่ะ นกจะดูแลทุกคนเอง พรุ่งนี้ฉันจะพาทุกคนไปทำบุญ ฉันไปด้วยนะคะ คุณรัชนี ค่ะ คุณแก้วรัตดา เราไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรของหนูการบูรเผื่อว่า จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เดี๋ยวฉันจะเตรียมของสำหรับเดินป่าให้พวกผู้ชายก่อนนะคะ รัชนีเป็นแม่บ้านที่ดี เตรียมไฟฉาย น้ำดื่ม และอาหารสำรองให้กับทุกคนที่พากันออกไปตามหาการบูร หลังจากนั้นอีก2 ชั่วโมง พวกผู้ชายพากันเข้าป่า โดยพรานพงเป็นผู้นำทาง ทุกคนบุกป่าฝ่าดงด้วยความลำบาก เพราะเป็นเวลากลางคืน ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ แต่ณรงค์ไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อย เพราะเป็นห่วงลูกสาวสุดหัวใจ ง่วงจะตายอยู่แล้วแทนที่จะได้นอนหลับสบายๆกลับต้องมาเดินท่อมๆกลางป่ารกอย่างนี้ถ้าคุณการบูรตายไปแล้วล่ะเราก็หมดสิทธิ์เป็นผัวเธอสิโยธินไม่สบอารมณ์กับการเดินป่าเพราะทั้งเหนื่อยและเพลียแต่ก็ทนเพื่อให้ณรงค์เห็นความดีและสนับสนุนให้เขาอยู่ใกล้กับการบูรทุกคนเร่งเดินเข้าป่าจนแทบไม่ได้คุยกัน มีแค่เพียงเสียงรองเท้าย่ำลงกับพื้นเสียงมีดตัดกิ่งไม้ที่เกะกะทางและแสงไฟจากกระบอกไฟฉายที่กราดไปข้างหน้าสัตว์ที่หากินยามค่ำคืนเมื่อเห็นแสงไฟต่างนิ่งเงียบไม่ส่งเสียงร้องกล่อมภัยแต่อย่างใดการเดินทางยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่หวั่นเกรงต่อสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ตามส่วนต่างๆของป่าทุกคนมีความหวังเดียวกันว่าขอให้เจอการบูรและเธอปลอดภัย เมื่อมาถึงหมู่บ้านของเชิดทุกคนก็แวะทักทายเกือบสว่างจึงมาถึงจุดที่ธีรากับนพคุณพักคุณพ่อคุณอานรงค์มากันตอนกลางคืนเลยหรือครับ ชายหนุ่มร้องทักทุกคนหลังจากแน่ใจว่าเป็นพวกของตัวเองจากนั้นก็ชวนนพคุณลงจากห้างบนต้นไม้พอรู้เรื่องหนูการบูรแล้วใจร้อนเป็นห่วงกลัวว่าจะได้รับอันตรายเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปหลงอยู่ส่วนไหนของป่าใช่อาเป็นห่วงยายการบูรมาก เราไม่รู้ว่าจะตามหาได้จากตรงไหนบ้างณรงค์เป็นกังวลเกี่ยวกับการหายตัวของบุตรสาวจนอยู่นิ่งไม่ได้เดินรอบต้นสักขนาดใหญ่แล้วมองเข้าไปในโพรง ผมเจอกล้วยไม้ที่คุณโยธินให้คุณการบูรตกอยู่ตรงหน้าโพรงนี้แหละครับทีลาชูช่อกล้วยไม้เหี่ยวๆให้ทุกคนดู ณรงค์เข้าไปดึงมากอดไว้ซึ่งเป็นภาพสะเทือนใจจนบางคนถึงกับเช็ดน้ำตาโถยายการบูรของพ่อป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ผมเชื่อว่าคนดีๆอย่างคุณการบูรคงไม่เป็นอะไรหรอกครับโยธินส่องไฟฉายเข้าไปในโพรงไม้แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดหรือว่าหนูการบูรตกเข้าไปในโพรงไม้ธีราหาดูหรือยังลูกผมดูและเข้าไปในโพรงไม้แล้วครับคุณพ่อแต่ไม่เจออะไรเลยหมดปัญญาจริงๆพรานพงว่าไงพอจะแกะรอยหนูการบูรได้ไหมน่าถามพรานพงที่ยังคงก้มๆเงยๆอยู่หน้าโพรงไม้บนพื้น แต่ก็ไม่เห็นอะไรเพราะใบไม้ทับถมกันจนหนา มืดอย่างนี้เราคงหารอยยากครับเราต้องรอให้สว่างก่อน สว่างเลยหรือ ลูกสาวผมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ณรงค์เป็นทุกข์เมื่อรู้ว่าไม่อาจตามหาการบูรในเวลากลางคืนต้องรอให้สว่างถึงจะออกค้นหาระหว่างนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายใดๆกับเธอบ้าง ไม่ต้องกังวลนะครับผมจะพยายามหาจนสุดความสามารถนั่นแหละขอบใจมากนะพรานพงษ์ที่เต็มที่กับงานนี้เชิดมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง น่าถามเชิดที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีผมเชื่อว่าคุณการบูรปลอดภัยดีครับเชิดไม่กล้าบอกทุกคนว่าเขาเชื่อการบูรไม่ได้รับอันตรายใดๆเพราะญาติของเขาเคยพูดว่าการบูรเป็นคนมีบุญไม่มีสิ่งใดทำอันตรายได้ แม้ว่าจะหลงป่าขึ้นเขาลงห้วยก็ตามเธอจะปลอดภัยและมีชีวิตที่ดีงามขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ เฮ้อจากนี้ไปก็คงต้องวางแผนว่าจะเอายังไงต่อไปโธ่เอ้ยลูกพ่อขอให้รอดเถอะนะณรงค์ยกมือไหว้รอบๆตัวเหมือนจะให้เจ้าป่าเจ้าเขารับรู้และช่วยเหลือเธอไม่ให้รับอันตรายจากการที่อยู่ในป่าทึบ รุ่งเช้ารัชนีชวนแก้วรัตดาพนารัตน์และกนกพรไปที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างจากบ้านพักบรรยากาศที่ร่มรื่นแต่ไม่อาจทำให้แก้วรัตดาคลายความทุกข์ได้เลยฉันเพิ่งรู้ว่ามีวัดอยู่แถวนี้ด้วยแก้วรัตดาพูดเสียงเหนื่อยๆเพราะมีความทุกข์อย่างหนักทุกครั้งที่นึกถึงลูกสาวเธอจะร้องไห้จนทุกคนต้องปลอบใจให้คลายจากความกังวล จะมีวัดอยู่ที่นี่นานแล้วฉันกับครอบครัวมาทำบุญที่นี่บ่อยๆ มีเจ้าอาวาสไหมคะคุณป้าพนารัตน์มองไปรอบๆพบแต่ความเงียบราวกับไร้สิ่งมีชีวิตขณะนั้นเธอไม่เห็นผู้คนหรือสัตว์เลี้ยงทั้งหมาและแมว มีจ้าท่านชื่อหลวงปู่สุขนั่นไงท่านกำลังนั่งวิปัสสนาอยู่ใต้ต้นโพเราไปนมัสการท่านกันเถอะคุณป้าขานกถือตะกร้าให้นะคะกนกพรแย่งตะกร้าใส่ของสำหรับทำบุญไปถืออย่างเอาใจพนารัตน์ยิ้มอย่างรู้ทันว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการเอาหน้า ขอบใจจ้าหนูนก ทุกคนเข้ามาใกล้ๆกับต้นโพที่ภิกษุชลากำลังนั่งวิปัสสนาอย่างสงบนิ่ง รัชนีก้มลงกราบก่อน ทุกคนจึงทำตาม หลวงปู่สุขยังคงนิ่ง ราวกับไม่รับรู้สิ่งใดๆ รัชนีวางข้าวของที่นำมาถวายไว้ตรงหน้าท่านและลุกขึ้น ทุกคนก็ลุกตามและทำท่าจะเดินออกไป โยมจะไปไหนกันล่ะ หลวงปู่สุขลืมตา พลางเรียกด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ ทุกคนพากันนั่งลงและกราบท่านโดยพร้อมเพรียงกัน ดิฉันเห็นหลวงปู่นั่งวิปัสสนา ก็ไม่อยากรบกวนค่ะ แล้วสิ่งของที่นำมาจะไม่ให้อาตมาทำพิธีรับไว้หรือ ขอโทษค่ะหลวงปู่ ดิฉันลืมไป พวกเรานำสิ่งของมาทำสังฆทานให้แก่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ พวกเรามาทำการถวายพร้อมกันเถอะนะ ทุกคนจึงพร้อมใจกันประเคนชุดสังฆทานถวายแด่หลวงปู่สุข ท่านทำพิธีรับและแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่รัชนีเขียนชื่อของการบูรเอาไว้ เราขอร่วมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของหนูการบูรด้วยค่ะ นี่คือแม่ของหนูการบูร ดิฉันกราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ เจริญพรเถอะโยม โยมท่าทางไร้สุขนะ ใบหน้าหมอง ดวงตาเศร้า เมื่อหลวงปู่สุขทักอย่างนั้น แก้วรัตดายกผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาที่กำลังไหลอาบแก้ม ค่ะ ดิฉันไม่สบายใจเลย ทำใจให้สงบเถอะนะ ผู้ที่จากไปเดี๋ยวก็กลับมา เราอยู่ทางนี้จะต้องหมั่นทำบุญ สวดมนต์ ส่งจิตให้ระลึกถึงบ่อยๆ หลังจากหลวงปู่สุขพูดจบ แก้วรัตดารู้ว่าหลวงปู่สุขหมายถึงอะไร เธอจึงมีความหวังว่าจะได้ลูกสาวกลับคืนมา หลวงปู่รู้หรือคะว่าดิฉันกำลังทุกข์เรื่องอะไร ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่อนิจจัง อย่ายึดมั่นถือมั่น ทำใจให้เป็นสุข เราก็สุข ถ้าเราคิดว่ามันทุกข์ เราก็จะหาความสงบให้กับชีวิตไม่ได้ จริงค่ะหลวงปู่ ทุกวันนี้ดิฉันทุกข์ใจเหลือเกิน แก้วรัตดาไม่วายที่จะแสดงความเศร้าออกมา พนารัตน์ขยับเข้าไปใกล้ๆ ด้วยความเป็นห่วง แต่กนกพรกลับแบะปาก ทุกข์แล้วได้อะไร นอกจากจิตใจเราจะห่อเหี่ยว ดิฉันยังทำใจไม่ได้ค่ะ ถ้าหากว่าลูกยังไม่กลับคืนมา แก้วรัตดายังคงจมอยู่กับความทุกข์ น้ำตาไหลอาบแก้ม และสะอื้นเบาๆ รัชนีจับมือจนแน่น เธอเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ ได้ดีว่ารู้สึกเช่นไร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ หลวงปู่สุขยังคงให้แง่คิดแก่แก้วรัตดาเพื่อจะคิดได้ทว่าหลวงปู่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่ายายการบูรตายไปแล้วใช่ไหมคะกนกพรรีบโพ่งขึ้นเพื่อจะให้แก้วรัตดาเสียใจมากกว่าเดิมและไม่ผิดหวังแก้วรัตดาร้องไห้จนตัวโยน นกถ้าอยู่เฉยๆบ้างก็ดีนะแหมยายรัตหลวงปู่พูดออกมาขนาดนี้ก็น่าสงสัยนะว่ายายการบูรอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วคุณแม่ขานกขอโทษที่พูดตรงจนเกินไป กนกพรเข้ามากราบที่อกทำทีขอโทษออกมาเลยเธอไม่ต้องอยู่ใกล้คุณแม่แล้ว เอ๊ะยายรัตนี่ฉันเกือบล้มแน่แรงยังกับวัวกับควาย หญิงสาวโวยวายตั้งท่าจะหาเรื่องกับพนารัตน์และพนารัตน์ก็เต็มที่เหมือนกันที่จะเล่นงานเธอ เธอไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายจิตใจแก้วรัตดาอีกแล้วเป็นควายสิดีจะได้ขวิดคนปากมากให้ไส้ไหลเลยหนูจ๋าอย่าทะเลาะกันเลยในวัดนะคะรัชนีติงสองสาวที่กำลังทำศึกต่อหน้าพระพนารัตน์ยกมือไหว้ทุกคนแล้วกราบหลวงปู่สุขที่มองอย่างเอ็นดูรัฐขอโทษค่ะเราสองคนก็เล่นกันแรงๆอย่างนี้ตลอดจริงไหมยายนกขณะพูดพนารัตน์บิดแขนกนกพรจนเจ็บเธอสูดปากเบาๆแต่ไม่กล้าร้องออกมาอย่านกขอโทษค่ะนี่ยายรัตปล่อยฉันได้แล้วฉันจะไปเดินชมวิวด้านโน้นหน่อย เอาที่เธอสบายใจก็แล้วกันหญิงสาวผลักกนกพรจนหน้าเกือบทิ่ม หลวงปู่สุขยิ้มเจ้านี่มันสำคัญ ทุกคนอมยิ้มแม้แต่แก้วรัตดาที่อยู่ในช่วงทุกข์ก็ยังรู้สึกผ่อนคลายกับคำพูดและการกระทำของพนารัตน์